เปิดตัว Tank 400 SUV รุ่นใหม่ การปรับปรุงที่น่าตื่นตาตื่นใจและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แบรนด์ Tank ของ GWM ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ของ Tank 400 SUV ที่มาพร้อมกับการปรับปรุงและเพิ่มเติมที่น่าตื่นตาตื่นใจการปรับปรุงนี้เป็นการ refresh สำคัญสำหรับโมเดล Tank 400 ที่มีความสำคัญมากในแบรนด์ Tank 400 รุ่นใหม่นี้ยังคงมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในล้วนและรุ่นไฮบริดเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าแต่ก็มีการปรับปรุงและเพิ่มเติมที่ทำให้มันเป็นรถที่น่าสนใจมากขึ้นรุ่นนี้จะลงสนามแข่งขันกับรถยนต์อื่นๆเช่น Bao 5 SUV ของแบรนด์ Fang Cheng Bao ซึ่งเป็นคู่แข่งหลักในยอดขาย แต่ที่น่าสนใจคือ Tank 400 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท แต่มีตัวเลือกราคาต่างๆที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการและบทการของลูกค้าได้อย่างลงตัวมีรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในราคาเริ่มต้นที่ 1.31 ล้านบาทและรุ่นไฮบริดมีตัวเลือกราคาเริ่มต้นที่ 1.50 ล้านบาทถึง 1.68 ล้านบาท และนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดรุ่นไฮบริดของ Tank 400 มีแบตเตอรี่ขนาด 37.1 กิโลวัตต์หรือ 59.05 กิโลวัตต์ซึ่งสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกล 105 กิโลเมตรหรือ 200 กิโลเมตรและมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดในชนิดของมัน ทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางรวมสูงสุดถึง 1,128 กิโลเมตรเมื่อเติมน้ำมันและชาร์จไฟเต็ม แต่ที่น่าสงสัยคือทำไม Tank 400 ไม่มีตัวเลือกระบบช่วยเหลือการขับขี่ในรุ่นราคาต่ำการเพิ่มระบบนี้เพียงในรุ่นราคาสูงเท่านั้นเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและอาจจะเป็นปัญหาที่สร้างความแตกต่างในการตัดสินใจของลูกค้า และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งรุ่นไฮบริดของ Tank 400 มียอดขายที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่แบรนด์ Tank ก็ยังลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับยอดขายรวมของปีที่แล้วทำให้เกิดคำถามว่าทำไม Fang Cheng Bao ซึ่งเป็นคู่แข่งหลักของ Tank กลับมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 415.30% นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าสงสัยที่สุดในการเปิดตัว Tank 400 SUV รุ่นใหม่ทำไม Tank กลับไม่มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ในรุ่นราคาต่ำและทำไม Fang Cheng Bao กลับมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างมากถึงนั้นคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ของ Tank 400 SUV ชวนคุณมาฝากความคิดเห็นในการค้นหาคำตอบด้วยกัน